สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
อย่ามองข้าม สัญญาณ วิษณุ พญานกรู้ สละเรือแป๊ะ ประยุทธ์ พยัคฆ์ระส่ำ อนุทิน โผล่นายกส้มหล่น แม้เป็นคำเปรยสั้นๆ แต่สะท้านไปทั้งครม.ประยุทธ์ หลังยอมรับและไม่ปฏิเสธกระแสข่าว ลาออกถอดใจของวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายกฎหมาย ที่นั่งยาว เจ็ด ปี ตั้งแต่ยุคคสช.เป็นมือกฎหมายข้างกายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชนิดที่ว่าสามารถปลดล็อกและรอดพ้นสิ่งต่างๆ จนได้รับฉายาจากสื่อว่าศรีธนญชัยรอดช่อง ผมพูดเอาไว้หลายเดือนแล้ว เป็นการปรารภเล่นกัน หมายความว่าเมื่อสิ้นรัฐบาล ไม่ได้หมายความว่าต้องเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นรัฐบาลนะ วิษณุกล่าว คำพูดทำนองสละเรือของวิษณุในทางการเมืองเป็นภาพสะท้อนถึงชะตากรรมรัฐบาล ย้อนกลับไป มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วิษณุเป็นรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตรได้ประกาศลาออก ผ่านมาอีกราวสามเดือน เกิดเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นำโดยบิ๊กบัง พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ผบ.ทบ.ในฐานะหัวหน้าคมช.ยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณ ย้อนกลับไป วิษณุทำงานใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีมาถึง แปด คน เข้าออกทำเนียบรัฐบาลกว่า สามสิบ ปี ตั้งแต่เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ยุคพลเอกชาติชาย ชุนหวัน อานันท์ปันยารชุน บิ๊กสุ พลเอกสุจินดาคราประยูร ชวนหลีกภัย บรรหารศิลปะอาชา บิ๊กจิ๋ว พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ก่อนขึ้นเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายในยุคทักษิณชินวัตร และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งนี้วิษณุได้รู้จักทักษิณครั้งแรกด้วยเรื่องคดีความระหว่างองค์การโทรศัพท์กับบริษัทของทักษิณที่มีวิษณุเป็นประธานอนุญาโตตุลาการในขณะนั้น จากนั้นได้มีสัมพันธ์ทักษิณเมื่อครั้งก่อนขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในการตรวจสอบคุณสมบัติก่อนร่วมรัฐบาลชวนหลีกภัย โดยในขณะนั้นทักษิณอยู่พรรคพลังธรรมที่มีพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นหัวหน้าพรรค ต่อมาในยุครัฐบาลทักษิณห หนึ่งถึงสอง วิษณุได้รับแต่งตั้งเป็นรองนายก อีกทั้งวิษณุยังได้ชื่อว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดบ้านจันทร์ส่องหล้าของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ด้วย ในยุครัฐบาลประยุทธ์ ยุคเลือกตั้งที่กำลังเข้าปีที่สาม วิษณุแสดงท่าทีไม่ไปต่อ โดยระบุว่าไม่เคยพูดผ่านสื่อไม่เคยพูดในวงครม.แต่เคยพูดมานานแล้วในวงสนทนาต่างๆ พร้อมเปิดเผยว่าคิดลาออกตั้งแต่หลังสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ลาออกจากครม.เมื่อกรกฎาคม หกสาม แล้ว ตอนนั้นสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรีลาออก ผมยังบอกจะตามไปด้วย และนายกบอกว่าอยู่ก่อน คนอื่นเขาไปเพราะความจำเป็น แต่ผมยังไม่มีความจำเป็น เป็นการพูดแบบสนทนากัน ซึ่งไม่ไปตอนนี้ แต่รัฐบาลหน้าผมไม่เอาแล้ว ให้หากันเองแล้วกัน จะเตรียมใคร ซึ่งที่ผมพูด ผมยังไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลใหม่ และเขาอาจไม่ต้องการผม แต่ผมได้พูดและบอกไปแล้วว่าไม่เอาแล้ว แต่จะมาทิ้งกลางคันก็ยังไม่ได้ นายวิษณุกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ากันว่าบุคคลที่จะมาเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายให้กับพลเอกประยุทธ์ คือดิษทัศน์ โหตรกิจ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี อดีตเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ที่เติบโตมาจากสายนักกฎหมาย ทำให้มีการมองข้ามช็อตถึงชะตากรรมพลเอกประยุทธ์ในเก้าอี้นายกอีกครั้ง จะได้ไปต่อหรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ นายกรัฐมนตรีสำรอง ทำให้เริ่มมีการมองหานายกคนใหม่ในซีกฝั่งรัฐบาลด้วยกันเอง ซึ่งชื่อที่ถูกพูดถึงคือเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย หลังประชุมใหญ่พรรคถึงจุดยืนพรรค อนุทินกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นขั้วอะไรกับใคร เพราะมั่นใจว่าเป็นพรรคที่ประคับประคองบ้านเมือง ไม่ว่าอยู่ในสถานะใด และจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย พร้อมทั้งยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นผู้เลือกตั้งที่จะร่วมรัฐบาลกับใคร ไม่ใช่ว่าเราจะไปร่วมกับใคร ที่ผ่านมาภูมิใจไทยพยายามวางภาพพรรคไม่ให้สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งในการนำของอนุทินที่บังคับทิศทางพรรคให้ไปทางใดทางหนึ่งได้ มีความเป็นเอกภาพผ่านการนำแนวทางจัดการแบบเอกชนมาจัดการพรรคนั่นเอง และมีจุดแข็งที่ทุนของพรรคด้วยที่สามารถดึงแม่เหล็กในแต่ละพื้นที่มาได้ รวมทั้งกำลังทุนที่ลงไปพื้นที่ต่างๆในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นอีกหนึ่งปีกว่า สมการการเมืองได้เปลี่ยนไป จาก สองถึงสาม ปีก่อน ด้วยมีผู้เล่นในสนามมากขึ้น โดยเฉพาะพรรคกลางๆที่เริ่มขยับ เช่นกลุ่มสี่กุมารที่นำโดยสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ พรรคไทยสร้างไทย นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์เป็นต้น ที่ถูกมองว่าเป็นอีกตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคเหล่านี้ไปได้ทั้งสองขั้วการเมือง ยกเว้นกับพรรคก้าวไกลที่ทะลุเพดานไปแล้วดังนั้นชื่ออนุทินจึงเป็นชื่อที่ฝ่ายอำมาตย์กองทัพยังพอรับได้ และเป็นชื่อที่บอบช้ำน้อยที่สุด ไม่ผลักให้สถานการณ์ต้องไปถึงทางตันอีกครั้ง เพื่อรักษาองคาพยพไว้ ดังนั้นจึงต้องจับตาอนุทินให้ดี จะได้เป็นนายกส้มหล่นหรือไม่ ซึ่งที่ผ่านมาอนุทินรู้ตัวดี ยังไม่ใช่เวลาของตัวเอง แต่ก็พร้อมถ้าสถานการณ์นั้นมาถึงแต่ในวันนี้นายกยังคงชื่อประยุทธ์อยู่นั่นเอง ทว่าอย่ามองข้ามสัญญาณที่วิษณุส่งออกมา เพราะอดีตมีให้เห็นมาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ